มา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 
อุ้ย อุ้ย
เอายาก่อนยาไหนวะนะ
เลย ผมฟาร์มเหล็กไปประมาณเกือบห้าหมื่นแท่ง
บ๊อบนี่บ๊อบ เฮ้ยมึงอะไรต่อยกูเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยบ๊อบเลือนยังไงเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เลื้อนกับมันอยู่แล้วพี่เลื้อนกับมันอยู่แล้ว
ห้าห้าวินนะห้าวินนะ
ได้ได้ครับลุงได้
ยากน้องอีกไกล ต้องเคี่ยนต้องเคี่ยน เฮ้ย โอเคสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย กูแพ้มันกูเขินนะเนี่ยไอ้เหี้ย มันหมุนด้วยว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ย กูจะตาย เฮ้ยกูจะแตก เฮ้ยมันมันเป็นมะเนี่ยมันเป็นมะเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวมันมันไอ้นี่จังอะ เฮ้ยตัวอย่างล้ำไอ้สัตว์ มันหมุนรอบนี้มันหมุน อ่าไม่หมุนหมุนหมุน หมุนดิโอเค
ไหวเปล่าไหวเปล่า
รู้มือรู้มือ
กูแหลกแค่นั้นแหละไอ้แจ็คไอ้สัส ลุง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 เอาเอาเลยเอาเลยขอหนักหนักเลยขอหนักหนักเลยลุง
สามสองอยู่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 
สวยสวยสวยมันไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกับลุงไม่ไหวไม่ไหว
รอบนี้ตีตรง อีชิไม่ตาย อุ้ย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแตกวะเนี่ยอุ้ยเฮียมันเป็นไอ้สัตว์ซ้อนมาซ้อมมา ไอ้เฮียซ้อมมาทรงนี้ซ้อมไอ้สัตว์ ไอ้เฮียตรงนี้ซ้อม อุ้ยโอเค ไอ้เฮียไอ้เฮียกูโดนกูโดนโอเค ปั๊บ โอเค ไอ้เฮียเอ้ย
ไอ้ลุงรูปภาพไม่ตรงเปล่าลุงตะเกีย ไอ้แจ็คน่าใช้อะไรสักอย่างแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ setting เลยนะครับพี่
มันมีของมันไปซื้อมาจากน้องๆมาเนี่ย
ไม่ได้เอาไม่ได้เอามา
กูว่ามันซื้อกูว่ามันซื้อกูว่ามันซื้อ
น้องๆมันน่าจะ เออ
เว้ย เฮ้ยเฮีย ตัวเลือดจัดไอสัตว์ ตัวเลือดจริง ตัวเลือดจัดไอสัตว์
ไอ้เท่าไหร่แล้วลุงเท่าไหร่ชนะยัง
สี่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 วินสุดท้ายวินสุดท้ายวินท้าย
โอเค โอเคนิ่งๆนะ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 
อ่านิ่งนิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่
นิ่งนะพยายาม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 อย่าพลาดนะอย่าพลาดง่ายๆนะอย่าพลาดง่ายๆนะนิ่งๆไหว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 
ตอนนี้มันหมุน คอยดูเลย มันหมุนร้อย อุ้ยอีกที่ไม่ตาย อุ้ยกูจะแตก เชี่ยเกือบตาย โอเค เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สุดยอดลุง
เหมือนเดิม
สุดยอดเหมือนเดิมเหมือนเดิมจริงๆไม่ได้ไอ้แจ็ค
เหมือนเดิมสี่ปีห้าปีแพ้เหมือนเดิม
โอเคใช่ไอ้เหี้ย
มามีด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 
ผมบอกแล้ว
เอาลุงนะ
บอกมึงแล้ว
กูตายอ้า
คุยมีดเหมือนเดิมไอ้เหี้ยมีดเหมือนเดิม ลูกศิษย์อาจารย์อูด้ง เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
นะ ชัดเลยลุงอยู่ดีๆลุงแทงแทงอยู่ดีๆมันอนิเมะเฉยเลยงงจัด
อุ้ยลุงทำทริคใหม่เป็นด้วยเหรอครับโหโหดจัด
เป็นเป็นเอามึงทำไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นนะผมทำไม่เป็นผมทำไม่เป็น
โอ้มึงไม่มึงไม่พัฒนาได้เนี่ยมึงไม่พัฒนาเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ผมทำไม่เป็นครับ
โอ้ยทิกนี้อนุบาลกูขายไหมกูตั้งมาโคไอ้สัตว์ห้าร้อย
<laughs> ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไง อยากไปเดินเล่นมันมีแก๊งน้องๆที่ทำที่ด้วยครับ กลับมารอบนี้มันไม่เหมือนเดิมมันมีน้องๆที่มันต้องดูแลครับ
ครับหาครับในเมื่อกี้เน็ต
เชี่ยก็มัมจะตาย
ใช่ไหมเนี่ยลุงมันใช่ไหมเนี่ย
เออสองสองอยู่มึงดูดิสองสองอยู่
โอเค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 
แป๊บ
ระวังอีโมด้วย
แล้วมึงชนะปะเนี่ยไอ้เต๋
รออะไรอ่ะห้าสี่
ใช่เหรอก็เฮียแล้วมึงออกไปรอบนึง
อืม
ครับ
ถีบหนึ่งที คุย ไอ้เหี้ย trick แบบนี้คือแม่ง trick เดิมอะเหมือนเดิมอะหมุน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 อยู่นั่นอะไม่พัฒนาเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยกูก็คิดว่าจะเป็นแนวแบบพวกไอ้แฟงได้ กับกูมึงต้องเจอคลาสสิก เฮ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยมันมาได้ไงวะ ไอ้เหี้ยโคตรคลาสสิกไอ้สัตว์ โคตรคลาสสิก หมุนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย อุ้ย อีแหละ
ของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะเท่าไหร่อะสี่สามมั้งลุง
เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละวะ ยังใช่แล้วยังไม่จบ
เดี๋ยวเหรออะไรนิ่ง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 อย่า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 เลี้ยงเลี้ยงเลือดดีๆเลี้ยงเลือดดีๆลุงนิ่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 ง
ไอ้เหี้ยโคตรจะคลาสสิก สเต็ปวิ่งหนี อุ้ย อุ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแตก เอากูยอมกูยอมกูยอม
อะไรพี่ตีรับเหรอตีรับเหรอตีรับเท่าไหร่
โดนซะเยอะเลย เปล่าเปล่าลุงไม่เปล่าลุงกูแตกกูหมายถึงลุงกูแตก
กูแพ้กูแพ้กูแพ้กูไม่ได้พัฒนาเลยไอ้เหี้ยไอ้แจ็คก็ไม่พัฒนาไอ้เหี้ยเหมือนเดิมหมดเลย
อ๋อ เออแต่ แต่ไม้ผมมาโดน
เออ เออเหมือนเดิมเลยมัน
เหมือนเดิมหมดทุกคนอ่ะ
เหมือนเดิม
มันก็มันก็แบบมันเออมันก็เหมือนเดิมหมดอ่ะไม่มีใครนี่กว่าใครอ่ะนิดนิดหน่อยหน่อย แต่กูนี่แหละเดินทุกคนเลย
เนี่ยยูเป็ดเนี่ยยูเป็ดมาด้วยนะครับลุง
อืมอืมอืม
แต่ก็ยังดียุคเป็ดยังอยู่ยังอยู่กับไอ้แจ็คไง ยังช่วยเหลือได้ไง
มันมันอยู่ยู
อยู่
เอฟ ไม่ใช่เหรอ
ยู ยู เอฟ
อยู่อยู่คนละแก๊งครับ
ยูยูเอฟ
พี่ตี
อ้าวไอ้สัตว์
ตีพี่ตีพี่ตี
เอ้า
เป็นไรพี่ชาย
ไอ้เหี้ย
พี่ตีห้าเผา
เว้ยเอ้ยกูนึกว่าอยู่อือหือ รั่วจัด
ผมไปได้นี่มาครับลุงล่าสุดผมไปได้ไอหัวหน้าแก๊งเรียวเซนมา
ใครวะ
ชื่อคิวครับชื่อคิว
เดี๋ยวเซนที่ไหน
พ่อไอออน
อ้อน
พ่อไอออน
พ่อไอออนเหรอ
นี่
เอามาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ย
อ้อน
มาไหม
เขาติดแข่งอยู่
พ่อมึงดิ
จะตามมาอยู่
พ่อตัวจริงมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
พ่อจริงมา
ใช่พ่อโอซีเลย
ฮะ พ่อมึงอ่ะงั้นกูก็ด่าพ่อมึงได้เด็ก
ใช่ครับลูก
แล้วกูก็ตบหัวพ่อมึงเล่นได้เลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
พ่อพ่อไอออนไปทำเรียวเซนที่มัลติเวิร์สครับ
พ่อจริงเหรอ ไม่จริงหรอก
พ่อจริงพ่อจริงพ่อจริงครับ
อ๋อจริง
ฮะใช่เหรอ
โอ้
ใช่ครับพ่อมัน
พ่อมันอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่พ่อแท้ๆ
อ๋อไอ้เหี้ยกูว่าพ่อจริงไอ้สัตว์
ป๊าป๊าแบบป๊าป๊าในเกมเลยครับพ่อมัน
อ๋อ
ปั๊มคือนี่ไม่ไอรีนไม่เหรอหรือว่าใครนะ
คนเดียวกันครับคนเดียวกัน
น้องคิวอะนะใช่น้องคิวไหม
ใช่
น้องคิวน้องคิว
เออ
แต่ถ้าเป็นคิวก็เพื่อนผม
มึงมึงกับพ่อมึงเหมือนกันเลยว่ะ
อ่ะนะ
เขาพูดพ่อมึงอะ
แต่เรื่องเรื่องน้องๆที่ไม่ได้มาน่าจะมีเหตุผลอยู่แล้วครับเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า
แต่ผมเล่าให้ฟังครับ
ได้ได้ได้ก็เดี๋ยวค่อยเล่ากันละ
ได้ครับลุงได้
แล้วพรุ่งนี้ไปเดินเล่นกันก่อนเดี๋ยวลองไปชมเมืองกันเลย
ได้ครับ
เออไอ้ยมึงพามึงไปชมเมืองดิ
ไอ้จุกประโยชน์ที่ของมึงเนี่ยคือไกลละ
เดี๋ยวมากับบุรี
มึงดูสภาพกูยังไม่เดินไปไหนทุกวันเนี้ยกูดูอยู่ในกองปูนเนี่ย
ตัวฟาร์มล่องหนเลยนะไอ้จุกเนี่ยแจ็คตัวฟาร์มล่องหนเลยนะครับฟาร์มเราแม่งกระทั่งแบบว่าระบบยังตรวจจับไม่ได้ว่าออนไลน์หรือออฟไลน์
ก็แฮกเกอร์ก็ฟาร์มแบบแฮกเกอร์อย่าสงสัยกันเยอะ
ไม่ทำอะไรใช่มีอะไรให้พ่อไหมล่ะ
แล้วยังนอนเช้าอยู่ไหมปกติช่วงนี้
เหมือนเดิม
เช้า
นอนเช้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมแต่ติดนิสัยดูหีดูนม
ฮะ
อันนี้เห็นด้วยครับ
โอ้โหแรงจัดโอ้โหเต็มบบจัด
พอแล้วไอ้จืดมึงมันเหมือนพ่อจริงนะ
อ้าวมึงไม่เคยส่องไอ้เหี้ยตีไงมึงไม่เคยส่องไอ้เหี้ยตีไง
คือผมเข้าไปเขาจะดูแบบอ่ะผู้หญิงป่าไปแต่ผมคิดว่าเขาจะติดขนาดนั้น
กันทุกวันน่ะ
ไม่ถ้าผม
ทุกวัน
เท่าที่ผมจำได้พี่เคยตอบผมว่าถ้ามีแฟนแล้วห้ามดูหญิงไม่ใช่หรอพี่
ไม่ตอนนี้กูไม่ใช่หัวแก๊งนะไอ้แจ็คไอ้ตีเป็นนะ
อ้าว
ที่เขาบอกว่า
ตีอำนาจเหรอ
เออไอ้ตีมีอำนาจ
ตีสามเต้าเรื่องจริงไหมเนี่ย
เอาอีกแล้วเดี๋ยวเอาเซริวมาลงอีกไหมเนี่ยฮะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเอาเซริวมาอยู่ในแก๊งอีกไหมเนี่ย
ก็หมดอ่ะหมดหมดยุคไปแล้วเนี่ยงอกอ่ะน่ะกูเองอะต่อจากเนี้ยคนแก่คนเฒ่าคนแก่อะต่อจากเนี้ยกูคนหนุ่มแล้ว
คารวัตครับบอส
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ฟังกูเลยกูสั่งอะไรไม่ทำเลยไอ้เหี้ยรั่วจะจะเป็นหัวหน้า
แล้วเวลารวมแก๊งก็รวมกี่ทุ่มครับที่นี่
สามทุ่มเหมือนเดิม
สามทุ่ม
ใช่หยุดจันทร์อังคาร
ไม่เหมือนเราแต่คนอื่นก็มาก่อนไม่หยุดด้วย
ไม่หยุดด้วยใช่ไหมพี่
ไม่หยุดแล้วด้วยใช่เพราะว่ามันเปิดประเทศใหม่ยอมแพ้ใครไม่ได้มันต้องมีทั้งไอ้เวทมี
ไม่เติมอ่ะมันไม่เติม
ไอ้เซิร์กอีกไม่มันไม่ได้คนอื่นไง
เอฟ สอง
ไม่ได้
หมดโควต้ากันหมดแล้ว
เติมแหละ
หมดโควต้า
มันกดได้คนละครั้งเหรอ
ได้คนละครั้ง <coughs> เติมหมดแล้ว
ไม่เหลือละ อ่ะเออขอบคุณมากขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาน้องมาวันดีซะด้วยแล้ววันเกิดซะด้วย
ยี่สิบเก้าเดือนเก้าเนาะ
เอามาดิไม่มาดิสิ้นเดือนเนี้ยมันเกิดอ่ะเดี๋ยวเลี้ยงเองมา
อะไร
จุกไอ้สัตว์มึงจะเปิดกูกูเพิ่งจะเปิดหลอดให้มึงไป <laughs> ชุบมึงจะไปเลี้ยงเขาหยุด หุบปาก
เดี๋ยวนี้เขาเขาบอก
ไม่ มันจะให้มันจะให้กูไปเลี้ยงไอ้ควาย
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไอ้เหี้ยจุกเนี่ยแดกเหล้าแดกเบียร์ตังค์หมดใช่ป่ะไอ้แจ็คจริงป่ะ
ให้กูไปเลี้ยง ไอ้เหี้ย โอ้โหรออะไรอ่ะ
จริงป่ะ
เอางี้ เอางี้ถามดีว่า
ไอ้จุก
เอางี้ ถ้าถามกับความจริงอาตายุเป็ดวันที่ผมไปแกผมได้ออกตังค์สักบาทไหมอ่ะพี่พูดให้เขาฟังหน่อยเออ
ไม่เลย
กินแต่กินจนหลับคาโต๊ะอะ
เออแล้วผมจะเอาตังค์ไหนไปจ่ายตายุเป็ดเขาเลี้ยงผมหมดทุกบาททุกตังค์ก็ไม่มีใครเชื่อ
ไอ้แจ็คที่จะช่วยช่วยที่ช่วยไปอ่ะแจ็ค
ไม่ใช่มันนานแล้วอันเนี้ย
จุกจุก
แล้วก็ไม่ได้ไปไหนอีกเลย
จุกหุบ
ผมกินครั้งเดียวแม่งรอผมเป็นปีเป็นเดือนเป็นเป็นเดือนเลยอ่ะ
ไม่ก็มึงไม่มาบ่อยหรือเปล่าเขาเลยจำภาพนั้นหรือเปล่าไอ้ควาย
ไม่ได้เพราะว่ามาไม่มาบ่อยอ่ะลงไวปั๊บแม่งบอกกูไปแล้วไปแดกเหล้าแดกเหล้าอย่างเดียว
ก็มึงอย่าทำภาพนั้นเป็นภาพลักษณ์ตัวเองดิไอ้โง่
มึงนี่มัน
เอ้ย
เจียวซิ่งอีกแล้ว
มึงจะไปปล่อยน้ำนะ
ไม่ได้
ไม่เห็นช่วงนี้ไปปล่อยน้ำป่ะจุกช่วงนี้ปล่อยน้ำไหม
มันต้องกระดึบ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 เนี่ยเมื่อเช้ากูเห็นนะไอ้เหี้ยอะไรคอนโดอยู่คอนโดนี้นะครับ อะไรนี่
ใคร
เล่นเล่นเทนนิ่งอะไรอยู่คอนโดนี้นะครับ
ใคร
อะไรนี่เปล่าประกาศ
เอ้ยเห็นเหมือนผมเลยพี่ผมก็เห็นมันวันนี้เหมือนกันผมตื่นตอนมาผมตื่นมาเจอแม่งเลย
ก็ผม
ไอจุกไอจุกวันนี้
ผมตัวจอน
จุกจุก
ครับไม่พี่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีนัดกันไม่ใช่เหรอหลังหลังจากเนี้ย
โอ้หายอีกแล้ว
เดี๋ยวเราไปไหน
ผมโดนด่าอีกแล้ว
เอาเอาเอา
อะไรผมโดนด่า
เอาดิเอาดิเฮียเฮียจุกหน่อยพี่
แชทจะไม่เคยจะแชทผมกับผมเลยพี่พี่จะมาแชทผมอะไร
มันเป็นไอเวสเป็นหัวแก๊งมาแล้ว
เอาจุก นัดแล้วนะ
สามลองหน
มอบมอบจุกมอบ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 แนะนำให้
มอบอะไรกูยังไม่คุยกับตายุเป็ดเลยตายุเป็ดแทบจะ
ไม่รู้จะรู้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
จะมานัดกูตอนไหนล่ะ
โดนปั่นหรือเฮียโดนปั่น
ไม่เห็นนัดนัดกับเฟิร์กไว้ไม่ใช่เหรอจุก
อี
เฟิร์กบอกอะ
ไหนไหนไอ้ไอ้เฮียบ๊อบทำอะไรมาดิบ๊อบในใครก้อนเหรอ
เรียบร้อย
อ้าว
ไอ้ก้อนไหนบ๊อบ มึงไปเล่นรัดเหรอนะ
หายเลยเหรอ
ไอ้บ๊อบ
มันเป็นทีซีอยู่นู่นไอ้เฮียบ๊อบเป็นทีซีอยู่นู่น
เอาไหนตัวมึงวะไอ้แจ็ค อ๋ออยู่นู่น
ไอ้ก๊อตเจอเจอแต่ในทีทีเอส
กันนะไอ้ก๊อตอะ
มันไม่ตอบเลยมันไม่อยู่อะ
ไอ้บ๊อบไม่อยู่เหรอ เข้าดาไปเฮียอะไรไม่รู้
ไม่กูบอกบอกกูทำไม บอกกูทำไมนี่บอกคนหัวฟ้าข้างๆมึงนี่แฟงนี่
แล้วใคร
เฮ้ยเหี้ยแม่งเป็นคน
ใครใครใครดูแก๊งอะ
เวิร์บ
อาติเหรอ
เออ
ดูแบบก็คือดูวินัยเหรอหรือว่าดูอะไร
ไม่ไม่เออเออไม่คนจัดการเรื่องระบบแก๊งต่างไอ้จิ๋วรู้จักหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวดูเรื่องคนนะพี่
จิ๋ว
มึงรู้จักหรอก
ไม่ทันยูไอแจ็คปะ
ไป หมดเลยใช่ไหม
ไม่ทันยูไอแจ็คปะ
ผมออกผมออกมาผมออกมาหลังสุดน่าจะเป็นชื่อบังรอนนะครับบังรอนบังรอนบังลาอะไรนะ
นั่นรอน
สักอย่าง
แล้วน้าทอมอะอยู่ปะ
ลุงทอมลุงทอมลุงทอมผมทันครับลุงทอม
อ่า
ลุงทอมเขาไปก่อนผมอีกครับลุง
เออว่ะ
เขาเลือกไปก่อนผมอีก
เออ
แล้วพี่ตีอะนม
อะไรอ่ะใครไปบอกมึงอ่ะ
เนี่ยลุงบอกเนี่ย
ทำทำงานไม่ได้ยุ่งอย่าไปฟังเยอะ เอาแล้วทุกคนไปไปไปเดี๋ยวทำไงใครจะเดิมพันก็เดิมไปที่เหลือเราสังสรรค์มาพอละ
เอ้ยไปไปน้องสวัสดีพี่พี่เขาไป ไปลุก
น้องชาย
ลาลาลุงหน่อยลาลุงหน่อยไปลาลุง
เจอกันเจอกันเจอกัน
ลาลาลา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าคุณพี่มีมาได้บอกฝากบอกให้เขาตามด้วยนะครับพี่
ได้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 
ได้ครับ
ฝากขุดพี่ชายผมนะครับคิดถึงครับ
ไอ้ตุ่นหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยพี่มิตรเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ไม่
เต้นเต้น